การเกิดใหม่ของบุรุษสู้ชีวิต ตอนที่ 19 สังหาร 2นี่เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตเจ้าที่จะได้เห็นเมืองฉางหลี่ เชิญเพลิดเพลินชมวิวทัศนะได้ตามที่เจ้าพอใจเถอะ มั่นใจได้เลยว่าข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าวิ่งไปไกลนัก เมื่อเห็นสีหน้าซีดเซียวบนใบหน้าของหนิงเฉิง กูเฟยก็พูดพร้อมกับเยาะเย้ย หนิงเฉิงไม่ได้สนใจเขา เขาหันหลังให้กับผู้คนที่มารอดูเหตุการณ์หนิงเฉิงกำหมัดแน่นและพูดว่า กูเฟย ตราบใดที่เจ้าสามารถตามข้าทัน เช่นนั้นเจ้าก็สามารถฆ่าข้าได้ ด้วยเหตุนี้เองหนิงเฉิงไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระอะไรอีก เขารีบวิ่งออกไป เขาไม่เคยออกไปนอกเมืองมาก่อน ทว่าตอนนี้เขาก็ต้องวิ่งออกไปแล้ว เมื่อกูเฟย กูหยูหมิงและคนอื่นๆ มองเห็นความเร่งรีบและท่าทางการวิ่งของหนิงเฉิง พวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาไม่ได้คิดผิด หนิงเฉิงแค่ต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อหลบหนีเท่านั้น น่าเสียดายที่ระดับพลังยุทธของหนิงเฉิงต่ำเกินไป ด้วยขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่หนึ่ง ยังไงพวกเขาก็จะตามหนิงเฉิงทัน และฆ่าเขาได้อย่างง่ายดาย กูเฟยที่อยู่ท่ามกลางฝูงชนก็กล่าวอย่างสนุกสนานว่า <laughs> เจ้านั่นมันรีบจริงๆ เอาล่ะ ข้าจะเล่นกับมันสักหน่อย เมื่อพูดเช่นนี้แล้ว เขาก็ขยับร่างกายเล็กน้อย กูเฟยไม่ได้วิ่งไล่ตามหนิงเฉิง แต่เขาปล่อยพลังสายลมที่คมกริบออกไป สายลมที่เป็นเหมือนกับใบมีดก็เฉือนไปที่แผ่นหลังของหนิงเฉิงทันที จนเลือดของเขาไหลซึมออกมา เมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว ผู้ชมที่มาดูการแสดงทั้งหมดก็หมดความสนใจ พวกเขาคิดว่าหนิงเฉิงเชื่อว่าจะสามารถหลบหนีได้ แต่กลับใช้วิธีที่ไร้เดียงสาเช่นนี้ ตอนนี้กู่เฟยกำลังเล่นตลกกับหนิงเฉิงอยู่ มันไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยสักนิด ลูกศิษย์บางคนก็กลับไปที่สำนัก เหตุผลที่พวกเขาออกมาก็เพื่อดูว่าหนิงเฉิงมีความสามารถในการหลบหนีจริงๆหรือไม่ เมื่อเห็นสภาพอเนจอนาถของหนิงเฉิงแล้ว มันก็ไม่มีอะไรให้พวกเขาดูอีก หนิงเฉิงนั้นก็มีท่าทีทุลักทุเล รีบวิ่งหนีออกจากเมืองไปอย่างน่าอเนจอนาถ <laughs> รอก่อนสิ กู่เฟยหัวเราะก่อนจะรีบวิ่งตามไปอย่างสบายๆ เมื่อกู่ยูหมิงเห็นเช่นนั้น เขาก็ยกมือประสานหมัดให้กับฝูงชนและพูดว่า เดี๋ยวข้าจะไปดูพวกเขาให้เอง เมื่อพูดอย่างใจเย็นจบแล้ว เขาก็ค่อยๆเดินตามทั้งสองคนไป แม้เขาบอกว่าจะไปดู แต่ความเร็วที่เขาเคลื่อนที่นั้นก็ช้ากว่าของหนิงเฉิงซะอีก เห็นได้ชัดว่าเขาไม่กังวลเลยสักนิด แม้ว่าหนิงเฉิงจะถูกโจมตีในดาบวายุของกู่เฟย แต่ตอนนี้เขาก็วิ่งออกมาจากเมืองฉางหลี่ได้ในที่สุด เขาเร่งความเร็วขึ้น และสูดลมหายใจเข้าอย่างรุนแรง เมื่อเห็นหนิงเฉิงเร่งความเร็วขึ้นอีก มันก็ทำให้กู่เฟยสับสนอย่างมาก แต่แล้วเขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าวิชาตัวเบาของหนิงเฉิงนั้นก็เป็นเพียงผิวเผิน เขารู้สึกได้ว่าพลังฉีในร่างกายของหนิงเฉิงไม่เป็นระเบียบ และเขาก็ใช้เพียงแค่พลังจิตวิญญาณเท่านั้นในการเคลื่อนที่ รีบทำให้มันจบซะเถอะ ข้าขี้เกียจจะวิ่งไล่จับเจ้าแล้ว ในขณะที่กูเฟยพูดเช่นนั้น เขาก็เร่งความเร็วขึ้น ในขณะเดียวกัน เขาก็ปล่อยลำแสงดาบออกไปเพื่อฟันหนิงเฉินให้ขาดเป็นสองท่อน ทันใดนั้นเองหนิงเฉิงก็หันกลับมา และเกือบจะในทันทีเขาก็ขยับหลบลำแสงดาบของกูเฟย ขณะที่ร่างของเขาเคลื่อนไปทางขวาของกูเฟยก่อนจะปล่อยดาบเพลิงออกไปอย่างรุนแรง หอ กูเฟยถึงกับตะลึงงัน คราวนี้เมื่อเขาเห็นหนิงเฉิงเร่งความเร็ว เขาก็รู้ว่าเขาถูกหนิงเฉิงหลอกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความรวดเร็ว ปฏิกิริยา และโมเมนตัมของดาบเพลิงที่หนิงเฉิงปล่อยออกมานั้น ไม่ใช่ของจอมยุทธขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่1แน่นอน แต่มันต้องเป็นขั้นที่3แม้ว่ากูเฟยจะอยู่ในขั้นที่3เหมือนกัน แต่เขาก็ไม่สามารถหนีจากดาบเพลิงที่เข้ามาหาเขาได้ มันสายเกินไปสำหรับกูเฟยที่จะคิดว่าหนิงเฉิงมาถึงขั้นที่3ได้อย่างไร เขาพยายามบิดร่างกายอย่างเร่งรีบ เขาต้องการหลบเลี่ยงดาบเพลิงที่พุ่งเข้ามา แต่ดูเหมือนว่าดาบเพลิงของหนิงเฉิงเหมือนจะมีดวงตาเป็นของตัวเอง ขณะที่มันบินตรงมายังแขนและหน้าอกของกูเฟย และระเบิดด้วยเสียงดังปัง กูเฟย เจ้านับว่าโชคดีแล้ว ข้าไม่มีเวลามาทรมานเจ้า อีกไม่นานพี่ชายเจ้าก็จะตามข้ามา ข้าไม่มีเวลาเล่นกับเจ้า รับนี่ไป ฟุ่ม เปลวไฟที่คมกริบเหมือนกับใบมีดได้พุ่งออกมาจากมือของหนิงเฉิง ดาบเพลิงของหนิงเฉิงครั้งนี้ทำให้กูเฟยรู้สึกถึงอันตรายอย่างมาก ดาบเพลิงนี่เกือบจะผ่ากูเฟยออกเป็นสองส่วน เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าช่องท้องของเขากำลังถูกฉีกออก และเติมเต็มความเจ็บปวดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในเวลาต่อมา หัวใจของหนิงเฉิงจมลง เขารู้ทันทีถึงสิ่งที่เกิดขึ้น นี่เป็นเพราะเขาขาดประสบการณ์การต่อสู้ เขาก็ไม่คิดเลยว่าด้วยการโจมตีครั้งนี้ เขาจะสามารถฆ่ากูเฟยได้จริงๆ โห รุนแรงจริงๆ หนิงเฉิงถึงกับช็อก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ฆ่าคน แม้ว่ากูเฟยจะเสียชีวิตก่อนที่เขาจะสามารถแก้แค้นหนิงเฉิงได้ แต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว เนื่องจากหนิงเฉิงเกือบจะแยกร่างของเขาออกเป็นสองส่วน หนิงเฉิงก็อดทนต่อบาดแผลของตัวเอง เสื้อผ้าของเขาขาดหายไปหลายแห่ง จากนั้นเขาก็คว้าศพของกูเฟยแล้วรีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว โดยมีเลือดไหลหยดไปตามทาง หลังจากวิ่งไปประมาณ100 เมตร หนิงเฉิงก็ทำการเปลี่ยนทิศทาง คราวนี้เขาเร่งความเร็วขึ้นมามากกว่า10 เท่า ชัดเจนเลยว่าถ้าเขาไม่เร่งความเร็วและกูยูหมิงตามมา เขาคงจะได้ตายจริงๆ ในเวลานั้นเอง เขาหยิบดาบที่แขวนอยู่บนหลังของกูเฟย ก่อนจะยกแขนขึ้นและจุดไฟเผาศพของกูเฟย หลังจากที่ร่างของกูเฟยถูกเผาเป็นเถ้าถ่านจนหมด เขาก็โยนเศษซากที่ถูกไฟไหม้นั้นลงมาในสระน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างๆถนน แม้ว่าเขาจะสามารถเอาตัวรอดจากกูเฟยได้ แต่อาการบาดเจ็บของเขาก็รุนแรงมากเช่นกัน อย่างไรซะ เนื่องจากเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ หนิงเฉิงจึงยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ เขาไม่สนว่าบาดแผลของเขาจะหนักแค่ไหน เขาเพียงต้องการวิ่งหนีออกไปด้วยกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ เขายังคงหมุนเวียนพลังฉีไปทั่วร่างกายของตัวเองอย่างถึงขีดสุด และทำการห้ามเลือดของเขาเอาไว้ ที่อีกด้าน กูยูหมิงตอนนี้กำลังมองแอ่งเลือดขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา เห็นได้ชัดเจนว่ามีชายสองคนกำลังต่อสู้กันอยู่ที่นี่ มีแม้กระทั่งเศษเสื้อผ้ากระจัดกระจายอยู่บนพื้น เศษผ้าเหล่านั้นก็เปียกโชกไปด้วยเลือด แต่เขารู้ว่าเศษเสื้อผ้าเหล่านี้ไม่ใช่ของกูเฟย แต่เป็นของหนิงเฉิง <laughs> ไม่เลว กูยูหมิงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เขามองไปยังทิศทางที่เลือดหายไป แล้วก็หยุดเดินอีกครั้ง เขารู้ว่าทำไมเลือดถึงหายไปจากจุดนี้ ไม่ใช่เพราะหนิงเฉิงหนีไปได้ แต่เป็นกูเฟยต่างหากที่ต้องการเล่นกับหนิงเฉิง เขาปล่อยให้หนิงเฉิงวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ก่อนที่จะค่อยๆมอบความตายให้ หลังจากที่เขาเข้าใจสิ่งนี้แล้ว กูยูหมิงก็ไม่ได้วิ่งอีก เขาเพียงแค่เดินตามไปยังเส้นทางที่เปื้อนเลือด เขาไม่ได้ตรวจสอบสถานการณ์โดยรอบด้วยซ้ำ ด้วยระดับพลังยุทธของกูยูหมิง หากเขาระมัดระวังมากกว่านี้อีกสักหน่อย เขาก็คงจะพบว่าหนิงเฉิงไปยังทิศทางอื่นแล้ว แต่เขาไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้ด้วยซ้ำ ท้ายที่สุดก็เป็นดั่งความจริงที่ว่าหนิงเฉิงเป็นเพียงผู้ฝึกตนขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่1ในขณะที่กูเฟยนั้นอยู่ขั้นที่3แล้ว เขาจะหนีรอดไปจากเงื้อมือของกูเฟยได้อย่างไร ถ้าเขาทำได้มันคงจะแปลกมากๆ ทางด้านหนิงเฉิงตอนนี้ เขาเองก็วิ่งอย่างสุดแรง จนรู้สึกเวียนหัวขึ้นมา ในเวลาอีกเพียงหนึ่งก้านธูปดวงตาของเขาก็เริ่มมืดลง หนิงเฉิงรู้ว่าเขาได้ใช้พลังงานในร่างกายของตัวเองจนถึงขีดสุดแล้ว เขารู้ดีว่าเขายังคงไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน เขามั่นใจว่ามันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นที่กูยูหมิงจะตามหาเขาเจอ หนิงเฉิงเดินโซเซเล็กน้อย ขณะที่เขาสะดุดก้อนหินและตกลงไปในคูน้ำข้างทาง หนิงเฉิงที่มีสภาพล่อแร่ เมื่อเขาตกลงไปในน้ำเย็นของคูน้ำ เขาก็ได้สติกลับมา เขารีบคว้าเถาวัลย์ที่อยู่ข้างทางอย่างรวดเร็ว และต้องการปีนขึ้นมาจากคูน้ำ แต่มันก็ราวกับว่าเขาเป็นตะเกียงที่น้ำมันมอดไหม้ไปหมดแล้ว เขาไม่มีกำลังเหลือเลย ในที่สุดเขาก็ตกลงไปในคูน้ำอีกครั้ง ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ มันทำให้หนิงเฉิงคว้าจับเถาวัลย์ข้างคูน้ำอีกครั้ง ในขณะที่หนิงเฉิงใช้แรงเฮือกสุดท้ายปีนขึ้นมาจากคูน้ำ จู่ๆก็มีงูตัวใหญ่ยาว10 ฟุตเลื้อยเข้ามาหาหนิงเฉิงอย่างรวดเร็ว เมื่อหนิงเฉิงเห็นดวงตาสีเขียวของงู หัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาเหมือนหนีเสือปะจระเข้ ถ้าเป็นผู้คนเขายังสามารถร้องขอให้เขามีชีวิตอยู่ได้ แต่เขาจะไม่สามารถหนีรอดจากงูตัวนี้ได้เลย เมื่อมองไปยังงูตัวใหญ่ หนิงเฉิงก็รู้สึกว่ามันสามารถกลืนเขาทั้งตัวได้เลย เขาหยิบเข็มขัดออกมาทันที และฟาดไปที่งูที่เลื้อยเข้ามาใกล้เขาด้วยกำลังทั้งหมดที่เขารวบรวมได้ ซึ่งทำให้งูถึงกับผงะถอยหลังไป หลังจากที่มันมองดูหนิงเฉิงแล้ว จู่ๆมันก็เลื้อยกลับเข้าไปในป่าและหายไปในพริบตา หนิงเฉิงรู้ดีว่าเจ้างูตัวนี้ไม่ได้กลัวเขา แต่มันกลัวสิ่งอื่นแทน ทันใดนั้นเขาก็เห็นแม่ชีตัวน้อยสวมชุดสีน้ำเงินเข้มนั่งอยู่บนก้อนหิน แม่ชีตัวน้อยนั้นสวยงามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เธอมีรอยแผลเป็นเล็กน้อยบนมือของเธอ โดยไม่คาดคิดระดับพลังยุทธของเธอก็อยู่ที่ขั้นรวบรวมลมปราณขั้นที่3ด้วย ในขณะนั้นเธอลืมตาขึ้นมาและมองหนิงเฉิงอย่างตั้งใจด้วยดวงตาคู่โตของเธอ เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดอย่างเหนียงอายว่า เจ้าเป็นอะไรไหม หนิงเฉิงมองดูแม่ชีตัวน้อยอย่างเศร้าหมองและพูดว่า ท่านปรมาจารย์สาว ข้าดูเหมือนคนที่ไม่เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ เมื่อได้ยินหนิงเฉิงเรียกเธอว่าปรมาจารย์สาว ใบหน้าของแม่ชีตัวน้อยก็แดงมาก เธอจึงรีบเดินไปข้างหน้า และพยุงหนิงเฉิงขึ้นมา เธอพูดติดอ่างเล็กน้อยว่า นี่ข้าใช่ปรมาจารย์ซะที่ไหนเล่า หนิงเฉิงไม่ต้องการจะเสียเวลา เขาไม่ได้สนใจว่าเธอจะเป็นปรมาจารย์อะไรหรือไม่ เขาพูดทันทีว่า ท่านช่วยอะไรข้าหน่อยได้ไหม ช่วยข้าหนีไปจากสถานที่แห่งนี้ที มีคนพยายามจะฆ่าข้า